ครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับวันนี้คือผมนะ Roblox Boy TV วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox วันนี้ผมก็จะมาเล่น map แนว Friday Night Funkin' กันครับ
Okay.
มาดูซิว่า map ในแนว Friday Night Funkin' จะมีกี่ map ผมไม่นับรวม map แนว roleplay นะ โอเค เริ่มจาก map นี้เลย โอเคเข้ามาแล้ว Friday Night Funkin' map นี้มันจะมีดีอะไร ว้าวนี่มันตัวอะไรนี่ Girlfriend เหรอเนี่ย เอ๊ะทำไมเขามี ทำไมเขาเป็นตัวละครแบบเนี้ย อันนี้ boyfriend แบบชมพูเหรอ แป๊บนะ อันนี้ก็เดี๋ยว shop มีอะไรบ้าง มีท่าเต้น ขายแค่ท่าเต้นเองเหรอ ท่าเต้นเองด้วย สุดยอด โอเค เราลองเล่นกับคุณแบดบอย หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ แล้วไมค์อยู่ไหนนี่ เดี๋ยว ไมค์อยู่ไหน
ไม่อยู่ไหน
โอเค ลองเล่นซักตาละกัน เออเดี๋ยว แบบแบบนี้ แบบนี้ได้แค่เวทีเดียวเองเหรอ อันนี้ผมให้ แบบนี้ผมให้ประมาณสามเต็มสิบ อืม เป็นเหมือนเหมือนแมปที่ยังทำไม่เสร็จ อืม ไปแมปต่อไปเลย เหมือนเพลงที่ผมไปเล่นมายากลอะองค์ประกอบถือว่าดีเลย แต่ผมไม่ถนัดแบบนี้
ผมเล่นไม่ถึงไม่ก็ขออภัยด้วยผมไม่ได้เล่นในคอมและผมก็ไม่ถนัดแบบนี้ด้วย
เอ้ย แต่ว่ามันมีการอันนี้ด้วย โอ้ โอเค จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มี ไม่มีแพ้ใช่ไหม โอเค เนี่ยมันจะมีหลอดบอกด้วยว่าจะจบเพลง ถือว่าใช้ได้ ประมาณ อืม ห้าเต็มสิบ หกเต็มสิบแล้วกัน โอเค เรามาแมปคนไทยบ้างดีกว่า อันนี้เป็นแมปคนไทยเล่น คนไทยสร้างสิไม่ใช่เล่น อันนี้ผมก็เคยอัดหลายรอบแล้วแมปเนี้ย เคยอัดหลายรอบแล้ว เพลงมาแต่ไกลเลย เออแมป เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่ผมไม่สามารถอัดได้เพราะ เล่นแล้วหลุดโทรศัพท์ผม เข้าใจน่าจะเข้าใจกันดีโอเคนะก็สมควรแก่เวลาแล้ว เดี๋ยวฝนตกฝนตกเปล่าเอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเก็บผ้าก่อนโอเคถึงไหนละ โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาผมขอตัวลาไปก่อนใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับสวัสดี สวัสดีครับ